ดีครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ นะครับ ระบบน้ำเปิดนะครับ เคสพร้อมระบบน้ำเปิดนะครับ ตัวนี้ผมพร้อมติดตั้งให้ฟรีนะครับ ตัวนี้ผม test ระบบปั๊มเฉยนะครับ ผมไม่ได้ต่อกับระบบตัวตัว เมนบอร์ดแล้วเนาะอันนี้ผมรอติดตั้งนะครับ ผมขายตัวเคสนะครับ ตัวปั๊มนะตัวแท้งนะครับ แล้วก็ตัวหม้อน้ำแล้วก็มีตัวบล็อกด้วยนะครับ ผมเพื่อนๆสามารถที่จะเอามาติดตั้งได้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลย รูปปั๊บบล็อกเนี่ยผมมีทั้ง เอ เอ็ม ดี และ Intel นะเพื่อนนะ นะครับผมพัดลมทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ พร้อมทำระบบนะครับ พร้อมทำระบบให้เลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ สนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ผมคิดพร้อมติดตั้งนะครับ เติมน้ำยา น้ำยาเป็นน้ำยาสีฟ้านะครับ น้ำยาหล่อเย็นคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเฉพาะนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท พร้อมติดตั้งนะครับ เป็น ชุดพัดลมเบิกใหม่นะครับ เคสใหม่นะครับ ผมตัวนี้นะครับผม นะครับ นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยสีขาวนะ แผ่นนู่นนี่นั่นผมเอาไว้ในกล่องนะครับ ผมยังไม่ได้เอามานะครับอันอันเอามาไอ้ตัวนี้ยกออกได้นะ แต่ว่าผม ปิดไว้นะครับ มันเป็นกระจกนะเลยไม่อยากแปะนะครับ ก็แปะไว้แต่ตัวกลางนะครับ นะครับเพื่อนๆสนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับสินค้าราคาไม่แพงนะครับ นะครับ มีมีตัวเดียวนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะฮะเพื่อนนะครับ มี มีโอกาสมีผมถึงจะทำนะครับให้นะครับนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกระบบน้ำเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของปั๊มที่มีคุณภาพสูงนะครับนะครับ ปั๊มก็ของแบรนด์นะครับ แบรนด์เป็นแบรนด์ของอ่าแบรโลนะครับ ครับ ครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของน้ำนะครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูแบบได้เลยนะครับ ดูแบบได้เลย เพราะว่าสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ เป็นเป็น handmade นะครับ โอ้พัดลมเย็นมากนะตัวนี้เขาบอกว่าสอง สองพันห้านะรอบอะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เย็นนะครับ ถือว่าเป่าหนักหม้อน้ำนี่สบายนะครับผม นะครับผม แต่ว่าดูในสเปคมันอ่าแปดร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ นะครับ แต่ว่ารายละเอียดมันบอก สองพันห้าร้อย อีก แต่ว่าผมเท่าที่ผม test นะครับ ถือว่าตัวนี้ได้เลยนะครับนะครับ ลมเย็นเลยนะครับผม นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะ สอบถามมาได้เลยนะสำหรับการทำระบบน้ำเปิดนะที่ร้านรับทำอยู่แล้วนะครับ นะครับ บอร์ดนี้ใส่ได้นะ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ M ได้นะครับ เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับ เพื่อนๆก็นับ ฝาปิดด้านหลังเลยนะฮะ เจ็ดถึงแปดนะครับ ใส่บอร์ดบอร์ดยาวได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองนับดูนะครับนะครับนี่พัดลมสามหม้อน้ำสามตอนด้านบนได้นะครับอ่าด้านล่างพัดลมสามตัวได้นะครับ ข้างๆก็สามตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองคำนวณนะครับ นับดูนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้งานดูแล้วเคส สะอาดนะครับสะอาดแต่ว่าก็คงต้องดูแลรักษากันให้ดีนะครับสำหรับตัวเคสสีขาวนะครับเพื่อนนะแต่ว่าผมว่าเขาก็ทำสีมาสวยนะ นะ ปรับสีแล้วออกหวานๆนะ ก็มันมันแล้วแต่แต่ละท่านชอบนะเพื่อนนะ ว่ากันไม่ได้ตรงนี้นะครับผมนะครับ ครับแล้วก็มีวาล์วถ่ายน้ำนะครับวาล์วถ่ายน้ำผมจะโชว์ตรงนี้นิดนึงนะครับพอดีให้มันดู smooth นะ นะครับผมคือจริงๆมันจะไม่ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ต่อเข้ากับเป็นอาจจะเป็นการ์ดจอใครจะใส่การ์ดจอที่มันมีแบบบล็อกก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ทำให้นะครับหรือว่าจะใส่แค่ ซี พี ยู ก็ได้สำหรับ คือแท้งตัวนี้มันสามารถที่จะใส่แบบเต็มระบบได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เพื่อนสังเกตรูมันจะเยอะนะเห็นไหม นะครับราคามันก็จะสูงวัสดุที่เขาทำเกรดค่อนข้างดีเลยนะครับน่าจะเกือบหมื่นนะครับสำหรับตัวเฉพาะตัวแท้งตัวนี้นะครับผม นะครับ นะครับ มามาดูได้นะครับผมเวลาการติดตั้งนะครับจะใช้เวลาประมาณนะครับ หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันถึงสองวันนะเต็มที่นะครับไม่เกินนี้นะครับ แปดถึงสิบชั่วโมงนะนะครับถ้าผมทำนะครับ นะครับไม่มีปัญหานะครับติดตั้งง่ายกว่ารื้อนะเพื่อนนะ <laughs> นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามมาทักทายกันได้เลยนะครับผม ทักทายกันได้ถามกันได้นะครับ นะครับผมอันนี้อันนี้เมื่อกี้เติมน้ำยานะครับไม่ไม่มีอะไรนะครับหยดก็คือผมดูให้มันหยดทะลุไปทางนู้นนะฮะมันจะไม่ลงตรงพัดลมหรือโดนตรงนู้นตรง นะครับผมไม่โดนนะนะครับ เวลาทำมุมนะครับนี่นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็สอบถามกันมาทักทายกันมานะเพื่อนๆนะนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองนะครับมีนบุรีนะครับ นะครับมามาทดสอบได้แล้วก็ตั้งเสร็จก็เทสความเย็นนะครับผม นะครับวัดทดสอบนะครับผมสำหรับ การติดตั้งนะครับก็ต้องมีการทดสอบนะครับความเย็นนะครับ ซี พี ยู นะครับว่าเป็นยังไงเย็นไหมนะครับผม นะครับ เจ็ดสีขาวก็เวลาเวลาไฟมาก็จะเป็นสีขาวจริงๆมันปิดปิดไฟได้นะเพื่อนนะอันอันนี้อันนี้ผมเทสระบบไฟนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่อยากจะ เอ่อเปิดไฟเราก็ปิดได้นะเห็นไหมครับนี่ครับปิดไฟพัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับผม นะครับ เห็นไหมสีขาวๆนะครับผมขาวๆเลย ขาวตัดดำนะตอนแรกผมเอาขาวตัดขาวเอา fitting ขาวแล้วมันมันดูแบบ มันมันดูไม่ไม่เด่นนะเพื่อนนะก็ประมาณนั้นนะนะครับผมก็เลยส่วนอันนี้ก็คือตัดแดงไปนะครับตัวอันนั้นตัววาล์วน้ำนะครับผมสำหรับถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำยาแล้วก็ไล่อากาศนะครับ อ่ะไฟมานะครับผมนี่นะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็สอบถามมาทักทายกันได้นะครับตัวจริง ก็เท่าที่ผมดูก็ดูสวยขาวนะขาวสวยนะนะครับราคานี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับยกมาเลยนะครับผมติดตั้งให้ฟรีนะครับค่าติดตั้งฟรีนะครับติดตั้งฟรีกับราคานี้ นะครับ เพื่อนๆ อยากจะถามอะไรยังไงก็ทักกันมาได้นะนะครับ สำหรับชุดน้ำนะครับ ติดตั้งได้เมมบอร์ดทุกตัวนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ซี พี ยู เมมบอร์ดนี้ผมติดตั้งให้ได้หมดนะครับสำหรับตัวชุดน้ำนะครับ ผมมีตัวบล็อกนะครับผม นะครับบล็อกเนี่ยท่านตัวที่ผมจะใส่ให้นะครับ ก็เป็นเบสกินะครับทองแดงนะครับตัว Intel นะครับสำหรับตัว เอ เอ็ม ดี ผมก็มีเป็นตัวอ่าก็สอบถามมาได้นะก็ถือว่าสวยนะอ่าสำหรับบล็อก ซี พี ยู นะครับผมยังไม่ได้ขึ้นติดนะครับ มันต้องเดินท่อนะครับผมนะครับบล็อก ซี พี ยู นะเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักกันมาถามกันได้นะครับนะครับผม นะครับฟ้าใสนะฟ้าใส นะครับ ขาวนะ นะครับสอบถามกันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ปรับสี ปรับหมายถึงความเข้มนะ นี่นะครับผม เพื่อนท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับผมนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับอยู่ข้างๆรถไฟฟ้ามีนบุรีนะครับเพื่อนๆก็สอบ เอ่อถ้ามาจากบางกะปินะครับก็คือเจอสถานีรถไฟฟ้ามีนบุรีก็เดินเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับนี่นะครับมาทักมาถามได้เลยนะครับผมสำหรับระบบน้ำนะนะครับก็ จัดการให้นะครับทักทายกันได้เลยนะครับ สอบถามทักทายพูดคุยกันนะครับผม จริงๆนะครับ ตอนแรกผมดัดท่อผมว่าจะใส่ใส่ตัวนี้นะครับตัวตัวท่อน้ำดันนะแล้วก็ใส่น้ำไม่สุดนะครับแต่พอดี พอดีผมคุยเพลินนะก็เลยดัดเป็นตัวบนไปนะครับอ่า test run ปั๊มนะครับท่อ run ปั๊มเฉยๆนะครับ นะครับผมนี่นะครับ นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ด้านหน้านะเพื่อนด้านหน้านะครับเดี๋ยวนี้ทรงนี้ก็ฮิตกันนะครับ ก็วางด้านด้านนี้ก็จะหันหันหันหาเรานะอะไรอย่างนี้ก็จะดูประมาณนี้นะครับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิ อ่ามันนะครับจริงๆมันมองมองชัดนะแต่ว่าในรูปมันอาจในคลิปมันอาจจะไม่ไม่ไม่มองไม่ชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนนะนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ถามกันมานะครับถามกันมาได้เลยนะครับ นะครับ เอ่อถ้าไม่ไกลมากนะผมติดตั้งเสร็จสามารถเอาไปเทสที่บ้านได้นะครับผมนะครับไม่ถึงสิบกิโลนะครับ นะครับถ้าผมไปได้นะครับ หรือท่านไหนจะถ้าไกลก็อ่า รับผมไปได้นะครับแล้วก็มาส่งผมนะครับผมก็ยินดีบริการนะนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับสอบถามกันมาทักทายกันได้นะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะนะครับผม นะครับท่านไหนชอบสี ทรงนี้นะครับ นะครับทรงสีทรงนี้สบายตานะนะครับสีขาวดูสบายตานะครับเคสสีขาว นะครับ ส่วนไฟก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่เราชอบอะไรอย่างนี้อันนี้สีส้มนะสีส้มสีเหมือนกับอ่าจิกะไบต์ฮะประมาณนั้นแหละ ก็ประมาณแนวนี้นะ นี่เหลืองนะเหลืองออกเหลืองนะครับ อ่าสีในในในนี้จะในในคลิปจะดูจางกว่านะครับจะดูจางกว่าตัวจริงนะครับเพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับเพื่อนแต่ไหนสนใจนะครับก็สอบถามทักทายมานะครับผม ระบบน้ำเปิดอันนี้เป็นสีเงินนะเพื่อนนี่นะครับ ก็ เอ่อสีฟ้านะครับก็ดู นะครับประมาณนี้เลยนะครับดูสะอาดสะอาดตานะผมว่านะครับอยู่ที่เราชอบนั่นแหละเพื่อนนะครับสำหรับสนใจก็มาเลยมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวนะมีชุดเดียว นะครับผมทำมีชุดเดียวนะนะครับหมื่นหกนะครับหมื่นหก พร้อมติดตั้งเลยนะครับ บล็อก ที ที ผมก็มีนะของตัวอ่า Intel นะครับฝั่ง Intel นะครับใส่ตัวรุ่นของ Intel บล็อก ที ที นะครับก็บวกนิดหน่อยนะครับบวกพันหนึ่งนะครับผมบวกอีกนะครับเพราะว่ารู้สึกตัวนี้มัน มัน สามพันเก้าร้อย หรือ หกพันเก้าร้อย เนี่ยตัวบล็อกมันจะมีกล่องควบคุมไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับผมปรับผ่านซอฟต์แวร์นะครับของ Thermaltake นะครับ บล็อกแต่ถ้าเป็นของตัวที่ผมบอกไว้ก็คือฟรีนะฟรีนะครับราคารวมพร้อมตั้งนะครับแล้วแต่เราชอบเพื่อนๆก็มาดูเอาที่มัน เข้ากับเรานะครับนะครับเอาที่เราชอบนะครับนี่นะครับผมสบายตาแล้วเพื่อนๆนี่นะแสง ทักกันมาถามกันได้